คือเรามีปัญหาด้านร่างกายเนอะแล้วก็ทางเพศสภาพด้วยเนาะ ก็จะเป็นปัญหาแบบอีกระเทยพิการแบบทำตัวไม่ดีแบบสังคมจะยอมรับมึงได้ยังไงแค่มึงแบบพิการทำตัวอย่างนี้ คือมากมายมากครับผมเจอ
Do you do you really know me คอมเมนต์นั้นมันรู้จักกันดี ฉันอาจจะดูแรงที่จริงเป็นแค่การแสดง มาคุยได้ไม่มีกำแพง แต่อย่าเพิ่ง judge กันแค่เสี้ยวนาที
สวัสดีครับชื่อบุญรอดอารีวงศ์นะผมปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับปัจจุบันนี้ทำช่องภูเขา Channel กับเพื่อนครับผม เรื่องที่เคยโดน bully มาคือตอนนั้นบุญรอดอยู่ประมาณปีสองครับผม ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นแบบไป cast โฆษณาตัวหนึ่งของขนมแบรนด์หนึ่งซึ่งคลิปเนี้ยเป็นไวรัลคลิปแต่บุญรอดทราบแต่คนอื่นไม่ทราบ ว่าเป็นไวรัลคลิปคือเนื้อหาของคลิปเนี่ยค่อนข้างรุนแรงครับก็คือให้เราเนี่ยโมหิวแล้วก็ให้เราเนี่ยวีนแล้วก็เอาลิปสติกไปเขียนหน้ารถเขา ซึ่งตอนถ่ายเนี่ยทุกอย่างคือปกติมาก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่พอคลิป on air ปุ๊บเนี่ยคนก็ด่าเราเยอะมากว่าเราเนี่ยแบบว่าขี้วีนแบบแค่แค่เขามาจอดรถกว่าทำไมต้องแบบต้องเอาลิปสติกไปเขียนอีกระเทยเสื้อดำ เกลียดมึงว่ะสัตว์ตุ๊ดเสื้อดำหนูเว้ยแดกมากค่ะอีดอกเพียเพียซึ่งเป็นแบบเยอะมากแบบว่าเหมือนไม่รู้ว่ามันเคยไวรัลคลิปอะคือแบบอีกระเทยพิการแบบทำตัวไม่ดีแบบสังคมจะยอมรับมึงได้ยังไงแค่มึงแบบพิการทำตัวอย่างนี้ คือมากมายมากครับผมใช่ มีเพจดูคลิปเราเยอะมากหลายเพจมากแล้วคนแบบแชร์เยอะมากคนด่าแบบเยอะมากทั้งในโซเชียลแล้วก็ชีวิตจริงคือเดินปุ๊บเนี่ยมีคนชี้หน้าแล้วว่าเนี่ยใช่คนในคลิปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอา เยอะแบบเยอะจนแบบเราอะเราอะโอเคเพราะเรารับได้แต่คือคนรอบตัวเราเขาค่อนข้างแบบ sensitive ครับอืมนั่นแหละ เราห่วงคนรอบตัวเรามากกว่า ประมาณนี้เรื่องราวที่โดน bully มา สำหรับเราเรารู้สึกว่า ผมก็คือคนรอบข้างเรามากกว่าเขาค่อนข้างแบบรู้สึกไม่ดี กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรู้สึกว่าทำไมลูกเขาต้องโดนด่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมพ่อแม่เราย่าเราอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้คนยังจำคลิปนั้นไม่อยู่นะว่าเราเป็นคนในคลิปนั้น มันภาพติดตามากๆครับใช่
แล้วหลังจากนั้นพี่บุญรอดได้ออกมาพูดหรือว่าตอบกลับคนที่มาคอมเมนต์ไหม
คือพอคณะไม่ยอมเป็นคณะก็จัดแจงให้นักข่าวมาสัมภาษณ์เราว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเสนอข้อเรียกร้องให้กับบริษัทนั้นว่าถ้าคุณไม่แบบเฉลยคลิปก็จะฟ้องเลยนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเราเดี๋ยวโดนด่าเยอะเกินไปละเราโดนคุกคามเยอะมากจากชาวเน็ตแล้วก็คนในสังคมนะครับ
แล้วการฟ้องมันได้เกิดขึ้นไหม
ไม่ได้เกิดขึ้นเขายอมเฉลยคลิปแล้วก็ลบคลิปนั้นทิ้งไปว่าคือไวรัลคลิป
เออ
คือมันไวรัลเนอะคนอื่นก็ไม่ทราบอย่างเงี้ยแต่เรารู้ไวรัลคือเรามีปัญหาด้านร่างกายรู้แล้วก็ทางเพศสภาพด้วยเนาะ ก็จะเป็นปัญหาแบบอีตุ๊ดพิการแบบทำไมทำตัวอย่างนี้แบบ พ่อแม่ไม่สั่งสอนเราคือเราอะโอเคเราเรารับได้แต่คนรอบข้างเราค่อนข้างแบบเซนซิทีฟก็คือพ่อแม่เราห้ามบอกว่าอุ้ย ทำไมมาด่าลูกเขาแรงจังเลยครับผม
เรื่องนี้เกิดนานหรือยังนะครับ
ประมาณเราจะอยู่ปีสองก็ประมาณแปดปีที่แล้ว
อ๋อปีสองแปดปีที่แล้วโอเค
เราผ่านจุดนั้นมายังไง
ครอบครัวแหละครับพูดแบบให้เราแบบผ่านมาได้คือครอบครัวบุญรอดอะบอกบุญรอดบุญรอดไม่ใช่คนพิการเป็นคนปกติทั่วไป
ค่ะ
ที่ทำทุกอย่างได้แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าคนอื่น ครอบครัวพยายาม support ในทุกอย่างแบบว่าให้กำลังใจเราว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเลย ถ้าไม่มีครอบครัวก็อาจจะแบบแย่ไปแล้วก็ได้ครับผม ครับ
เรามีคำอธิบายกับครอบครัวยังไงตอนนั้นว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงที่แท้จริงหรือว่าทำให้เขาสบายใจขึ้นขึ้นได้ยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือก็ต้องบอกว่าครอบครัวบุญรอดด้วยเนี่ยคนละ gen กันเหมือน gen มันต่างกันเนอะเขาอาจจะไม่เข้าใจกระบวนการการผลิตสื่อ
อืม
อธิบายเขาว่ามันคือแบบมันคือโฆษณานะแม่แบบเออ
อืม
แม่ไม่ต้องคิดมากแบบมันคือการแบบเหมือนแกล้งแกล้งทำเลยแต่มันก็ผ่านไปเลย
เออ ซึ่งเขาก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับเขาแบบ
แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาทำใจนิดหนึ่งว่า
ใช่
มีคนเข้ามาวิจวิพากษ์วิจารณ์เรา
มาด่าลูกใช่
อาโอเค
คือเราจะบอกว่าสมัยก่อนเนอะการรู้เท่าทันสื่อมันยังไม่มากเท่านี้เนอะ
อืม
คนมันเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ในการพิมพ์มันออกไปแต่เราจะบอกว่าการที่คนมา bully เรา มันไม่ทำให้คุณสูงขึ้นแต่ทำให้เราต่ำลงคือการ bully คนมันไม่ทำให้คนแบบรู้สึกดีขึ้นหรอกมันมีแต่แย่ลงแย่ลงแม่บอกว่า ก่อนก่อนจะ bully ใครคิดดีๆก่อนว่า เขาจะรู้สึกยังไงกับเราอย่ามาจัดคนแค่เหตุการณ์เหตุการณ์เดียว
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นแค่การแสดงก็ได้แบบให้ศึกษาไปมองดีๆก่อนที่จะไปจัดคนว่าเขาเป็นคนยังไง
อาโอเค
อย่าจัดกันแค่คลิปไม่กี่นาทีมันกี่นาทีนะตอนนั้นค่ะ
ใช่ครับ ประมาณหนึ่งนาทีได้ครับไม่ถึงด้วย
หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง่
ใช
อะฮะ
ศิลปินถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป
โอเค
อ่า
อยากจะถามว่า มีไหมใครที่เราคิดว่าเขาควรจะเข้าใจเราอะแต่เขาดัน เข้าใจเราเหมือนที่คนอื่นมาใส่ร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จัดไปตามสิ่งที่เขาเห็นในโซเชี
เขาก็ อาเขาก็เขาก็
อืม
ยลมีเดียมีไหมคะ
ใช่ อืม
เท่าที่จำได้ตอนคลิปนั้นออกไปครับก็จะมีคนรอบตัวที่เข้าใจเราหรือว่าแบบเรามันคืออะไร ก็มีแชร์คลิปนี้บ้างแล้วก็วิจารณ์บ้างแบบว่าทำไมเราแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
อืม
อะฮะ
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงอะคะ
เป็นคนใจเย็นนะเป็นคนแบบ ใจดี
อืม
ชอบตลกเลยครับไม่ได้ aggressive บ้างแต่แบบทำไมไม่ไหวจริงๆเลยอย่างเงี้ย
<chuckles> โอเค
<laughs> เอกสิทธิ์บ้างนี่คือประมาณไหน
ก็ปกติทั่วไปหมายถึงคนเราก็ต้องมี
ใช่ มีขีดที่ไม่แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อาๆๆแต่ปกติก็น่าจะเป็นคนเฮฮากับ
ใช่ใช่ครับเออ
พรรคพวกเพื่อนฝูงเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ฟัง backing track กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายไปแต่งเพลงค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
โอเค
เออศิลปินเป็นยังไงบ้างคะไปแต่งเพลงมา
เขินนะคะ ปกติแบบว่าไม่เคยไม่เคยแต่งเพลงโดยที่แบบว่ามีคนอื่นฟังมาก่อน
ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด <laughs> ตอนที่จะทำได้
ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้วค่ะ
ใช่
โอเคค่ะใครจะร้องก่อนดีคะ
เออได้หมดได้หมดผมก็ได้
ได้ค่ะ
โอเค ก็ เมื่อกี้เนี่ยจากที่ฟังเรื่องราวของน้องบุญรอดนะฮะ เราจับประเด็นได้อันนึงว่าเหมือนแบบว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับตัวบุญรอดเองเป็นเรื่องที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขาสามารถผ่านมันมาได้ด้วย คนรอบข้างที่คอยเป็นกำลังใจ support กันอะไรเงี้ยเราก็เชื่อว่าคนรอบข้างก็น่าจะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้เพราะว่า บุญรอดด้วยเหมือนกันก็เลยพยายามจะแต่งในใน feel ของการที่แบบว่าเฮ้ยเพราะว่าเธอนะฉันเลยผ่านมันมาได้อะไรประมาณนี้ นะครับผม
ขอเพียงสักคน ที่เข้าใจในวันที่ฉันล้มและยืนไม่ไหว หันไปทางใดจะหันไปทางไหน ขอแค่เพียงใครที่ยืนข้างกันในวันที่ฉันนั้นต้องการแค่เพียงเธอก็ไม่ต้องกลัวเรื่องใดอีกต่อไปขอเพียงแค่เธอฉันมีเพียงเธอคนที่จะจับมือฉันไปด้วยกันขอแค่มีเธอ ฉันขอแค่เพียงเธอ ขอแค่มีเธอ ฉันขอแค่เพียงเธอ ต่อให้เคยเสียใจมาแค่ไหน ต่อให้ความเจ็บช้ำที่ยังคงทำร้ายต่อให้โลกใบนี้จะพังทลาย ขอเพียงสักคน ที่เข้าใจในวันที่ฉันนั้นและยืนไม่ไหว หันไปทางใด หันไปทางไหน ขอแค่เพียงใครที่ยืนข้างฉัน เธอคือกำลังใจเธอคือทุกอย่างเธอคือคนเดียวที่พาฉันข้ามผ่านเธอคือกำลังใจเธอคือทุกอย่างเธอเป็นคนเดียวที่พาฉันข้ามผ่านเธอคือกำลังใจเธอคือทุกอย่างเธอคือคนเดียวที่พาฉันข้ามผ่าน อ๋อ ฉันขอแค่เพียงเธอ
หล่อจัง
เย
ยังห่ล่อ
ไป ผมเผาบาร์เยอะ
โอเคค่ะ ก็ เพลงนี้แทบเขียนจาก ความรู้สึกเวลาที่ได้คุยกับบุญรอดเนาะ แทบรู้สึกว่าน้องเป็นคนน่ารักอะ น้อง friendly แล้วน้องก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในโซเชียลอะ friendly กับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทบก็เลยเขียนเพลงนี้ในอารมณ์ที่แบบ อยากจะให้ทำความรู้จักกันมากกว่าแค่แบบคลิปหนึ่งนาทีนั้นน่ะ รู้จักกันให้แบบ เออจริงๆแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคน friendly เราเป็นคนน่ารักแล้วเราก็อยากอยากได้คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
Do you do you really know me คอมเมนต์นั้นมันรู้จักกันดี ฉันอาจจะดูแรงที่จริงเป็นแค่การแสดง มาคุยได้ไม่มีกำแพง แต่อย่าเพิ่ง judge กันแค่เสี้ยวนาที สนุกใช่ไหมเธออาจจะคิดว่าไม่เป็นไร ทุกๆความเห็นที่อยากแสดงโดยไม่ตั้งใจ จะบวกจะลบบางทีไม่รู้จะกระทบใคร บางทีมันกระทบใจ ยอมรับว่าใจจริงมันก็ hurt แต่ให้ทำไงยังอยากเป็นเพื่อนเธออยู่ อยากให้เธอรู้ ไม่งั้นฉันก็คงจะไม่โพสต์ ยัง set YouTube ไว้ให้เป็น Public อยู่ ให้เธอมาดู จะมีไหมแค่ใครสักคน มองที่ข้างในเข้าใจฉันที่เป็นจริงๆ มองที่หัวใจ get to know me more หนึ่งนาทีไม่พอก่อนจะโพสต์อยากขอได้ไหม Do you do you really know me คอมเมนต์นั้นมันรู้จักกันดี ฉันอาจจะดูแรงที่จริงเป็นแค่การแสดง มาคุยได้ไม่มีกำแพง แต่อย่าเพิ่ง judge กันแค่เสี้ยวนาที Do you really know about me? คอมเมนต์นั้นมันรู้จักกันดีดี
เอ๊
สั่นว่ะ
เฮ้ย
ตื่นเต้นไม่เคยแต่งเพลงให้ใครดูเลยเนี่ย
<laughs>
พี่บุญรอดเอ่อหลังจากได้ฟังสองเพลงแต่ละเพลงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม
ก็ที่แบบชอบทั้งสองเพลงเลยแบบมีความหมายที่ดีมากๆทั้งสองเพลง แต่แบบเราแบบท้ายกับพี่แท็ตตี้มากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกสิ่งนี้กับทุกคนจริงๆว่าเราอยากให้รู้จักเราก่อนแล้วค่อยตัดสินเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ชอบทั้งสองเพลงเลยครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ขอบคุณคร
เพัราะมากๆเลย
บ
ก็ ทับดีใจมากๆเลยนะ ที่แบบ เออ ได้เขียนเพลงในเรื่องของน้องบุญรอดอ่ะทับอยากมอบเพลงนี้ให้บุญรอดเลยนะคะเออทับรู้สึกว่าแบบ มันดีอ่ะที่ได้รู้จักตัวตนของน้องจริงๆ แล้วก็สัมผัสน้องจริงๆแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องไม่ได้อยากจะออกมาด่าใครหรอกว่าแบบเฮ้ยทำไมว่าเราอย่างนี้คือไม่มีออกมาจากคำพูดน้องเลยอ่ะเฮ้ยว่าทำไมแบบ
เออ
bully เราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องมีแต่พูดว่าแบบเข้าใจเขาเหมือนกันนะ
ครับ อืม
แล้วก็อยากให้เพลงนี้กับน้อง แล้วก็อยากฝากเพลงนี้ให้กับคนที่ไม่รู้บางทีอาจจะสนุกกับการคอมเมนต์ ในโซเชียลมีเดียแค่เสี้ยววินาทีรู้สึกว่าแบบอยากแสดงความเห็นเนี้ยแต่แบบบางทีมันอาจจะกระทบใครสักคนก็ได้ค่ะ
เออ อ่าฮะสำหรับผมนะครับจริงๆก็ อยากเป็นกำลังใจให้แล้วกันคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะความรู้สึกอะไรต่างๆที่วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ แต่ว่าพี่เห็นอย่างหนึ่งว่าบุญรอดเนี่ยยังมีความตั้งใจที่จะเดินต่อใช้ชีวิตต่อสร้างอะไรดีๆต่อ
อืม
ถ้าเรายัง keep going continue ต่อไปคิดว่าอีกคำที่มันคอยบั่นทอนเราตรงเนี้ยมันจะถูกเติมเต็มด้วยคำชมคำยินดีกับเรามากกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ทำต่อไปเป็นกำลังใจให้ทั้งบุญรอดแล้วก็ครอบครัวทุกๆคนนะครับผมแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งทุกคนจะภูมิใจในตัวบุญรอดเหมือนที่บุญรอดยังเชื่อมั่นในตัวเองครับผม
ใช่
ขอบคุณมากครับ
เรื่องราวของบุญรอดนะคะทำให้เกิดการตั้งคำถามนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำร้ายใครด้วยการด่วนตัดสินอยู่หรือเปล่านะเรื่องราวนี้นะคะทำให้เราเห็นบาดแผลที่เจ็บปวดแล้วก็ส่งผลกระทบมากมายนะกับชีวิตแล้วก็คนรอบข้างของคุณบุญรอดดังนั้นเนี่ยค่ะการที่เราอาจจะต้องมาฝึกการที่ไม่ตัดสินอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะอย่างแรกนะคะหมอเอิญอยากชวนให้เราฝึกที่จะตระหนักรู้นะคะนั่นก็คือการเอาสังเกตความคิดเราเนาะว่าเออเวลาเจออะไรเห็นอะไรแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันแย่มากๆเลยมันผิดแน่ๆไอ้นี่เลวแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีช่องว่างนะในเรื่องอื่นๆเลยนะคะถ้าอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องระวังนะอันที่สองเนี่ยถ้าเกิดความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องแสดงออกหรือพูดความไม่พอใจของเรานะไม่จำเป็นนะเราปล่อยวางได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราต้องพูดนะเราอาจจะต้องหาข้อมูลค่ะเราอาจจะเห็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะมันคืออะไรอันที่สามนะคะเราอาจจะต้องถามตัวเองว่าถ้าเราจะสื่อสารหรือแสดงออกมันมีประโยชน์ไหมถ้าเกิดแสดงออกแล้วคุณพร้อมรับผิดชอบไหมคะถ้าเกิดว่าคุณแสดงออกแล้วอะสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะผิดจากที่ตัวเองเข้าใจ แล้วมีผลกระทบตามมาอย่างในกรณีนี้ที่อาจจะมีการดำเนินคดี คุณพร้อมที่จะรับผิดชอบมันไหม อย่างน้อยๆ เราก็เริ่มต้นด้วยการไม่สร้างบาดแผลให้กับใจใคร และไม่ให้เกิดบาดแผลกับใจเราด้วยเช่นกันนะคะ